สวัสดีค่ะ พี่มินวัชรินยานะคะ ผู้สื่อสารธรรมะดีๆนะคะ จากเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรเทวา ท่านเทวดากายเพชรหรือองค์ท่านท้าวสมุทรเทวาเทวีนะคะ พลังงานนะคะที่พระอริยบุคคลเนี่ยเวลาที่ท่านเป็นผู้ที่สำเร็จธรรมแล้วเนี่ยท่านจะมีพลังงานอย่างหนึ่งนะคะ ซึ่งพลังงานนี้เนี่ยนะคะถ้าทางโลกโลกนะคะ แต่พระอริยบุคคลท่านไม่ได้ท่านไม่ไม่ได้สร้างพลังงานนี้ไว้มาเพื่อเรียกสิ่งนี้หรอกนะคะ แต่ทางโลกโลกเนี่ยพลังงานชนิดนี้เนี่ยแหละนะคะ มันจะดึงดูดนะคะทรัพย์สินเงินทองนะคะโชคลาภสักการะเข้ามานะคะโดยที่แม้แต่ตัวท่านก็ไม่ได้ปรารถนาไม่ได้เป็นผู้ร้องขอเลยนะคะนั่นก็คือพลังงานของการปล่อยปล่อยวางนะคะจิตพระอริยบุคคลเนี่ยไม่ยึดไม่ถือนะคะไม่ยึดเอาไว้ไม่เกาะเอาไว้ไม่ปรารถนาเอาด้วยความโลภด้วยตัณหานะคะความที่ปล่อยมือจากสิ่งสิ่งนั้นนะคะมันเป็นพลังงานนะคะเหมือนกับเวลาที่นะคะเราเนี่ยนะคะไม่อยากได้อะไรนะคะสิ่งสิ่งนั้นอาจจะมาเองนะคะเนี่ยพระอริยบุคคลเนี่ยจิตเนี่ยท่านปราศจากจริงๆเลยนะคะไม่ไม่มีแอบแฝงว่าเอ้ยแกล้งปล่อยวางนะคะเดี๋ยวเงินทองจะได้ไหลเข้ามาเนี่ยท่านไม่มีแกล้งนะคะท่านปล่อยจริงๆปล่อยวางจริงๆนะคะเวลาที่เราอาจจะยังไม่ใช่ถึงระดับพระอริยบุคคลนะคะแต่เวลาถ้าเกิดเราเจริญกุศลชนิดที่ละอุปาทานไปเรื่อยๆนะคะละตัณหาไปเรื่อยๆนะคะละได้บ้างละไม่ได้บ้างไอ้ตัวละได้เนี่ยยังไงมันก็เป็นพลังงานกุศลนะคะ พลังงานตัวนี้เนี่ยมันจะดีนะคะกว่าการที่เอ่อขอนู่นขอนี่ตั้งมั่นท่องเข้าไว้ว่าอยากได้อะไรอะไรอย่างเงี้ยอันนี้โปรแกรมจิตแบบนั้นนะคะแล้วถ้ามันไม่ได้ล่ะนะคะถ้ามันไม่ได้เกิดอะไรขึ้นเกิดโทสะเกิดขึ้นนะคะระหว่างหาขอด้วยโลภะซึ่งถ้าไม่ได้เกิดโทสะกับไม่ขอนะคะไม่ปรารถนานะคะละตัณหาเป็นอะไรคะเป็นกุศลนะคะเป็นกุศลระหว่างอยากได้ นะคะกับไม่อยากได้นะคะแต่สิ่งสิ่งนั้นน่ะนะคะมันจะเป็นมันแต่ว่ามันเหมือนกับว่าในตามตามหลักของมันอะเราจำเป็นที่ต้องใช้สิ่งสิ่งนั้นอยู่เพราะเรากำลังดำเนินชีวิตไปและชีวิตของเรามันยังต้องใช้สิ่งสิ่งนั้นอยู่แต่เราไม่อยากได้เราโอเคอะเราเราเราปล่อยมันได้จริงๆเราปล่อยวางได้จริงๆว่าเออตายก็ตายนะคะไม่มีกินก็ไม่มีกินเหมือนพระอริยะเหมือนพระวางใจเลยนะคะแบบนี้เนี่ยแหละค่ะ ระหว่างกุศลนะคะระหว่างดึงดึงสิ่งเหล่านี้ด้วยกุศลกับดึงดึงสิ่งเหล่านี้ด้วยอกุศลอันไหนจะมีพลังมากกว่ากันคะดังนั้นเนี่ยนะคะลองมาดึงดูดสิ่งสิ่งนี้ด้วยการ ปลดปล่อยและลดละตัณหาจากสิ่งสิ่งนี้ดูนะคะลองดูนะคะมันเป็นพลังธรรมนะคะพลังงานธรรมเนี่ยมันจะจัดสรรสิ่งที่ดีมาให้เราเองถ้าเกิดเรายังต้องใช้สิ่งสิ่งนี้อยู่พลังธรรมก็จะจัดสรรสิ่งสิ่งที่เราจำเป็นนะคะที่จะต้องใช้เนี่ยมาให้เราเองค่ะก็ลองฝึกดูนะคะนี้สิ่งที่เสด็จพ่อองค์เพชรทรงทรงสอนพี่มินไว้ก็นำมาแบ่งปันแต่เพียงเท่านี้ใครชอบธรรมะดีๆแบบนี้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ช่อง YouTube พญาเพชรภัทรนาคราชเพจอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วพี่มินด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ